คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ กราบสวัสดีสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าลูนในช่องชูก้าสายปั่นเหมือนเดิมนะคะทุกคนนะมาวันนี้มาในเกม Wild Bandito นะคะ จะตามคำขอของคุณบุ๋มนะคะ คุณบุ๋มบอกว่า เอสอ้าวหน้าค้างอีกแล้วขออภัยแอดชูก้าขอเกมหน้าผีค่ะ bet สิบถึง bet ร้อย bet ละสามสิบหมุนนะคะ ถ้าไม่ฟรีก็เล่น bet ตามใจแอดเลยค่ะ ถ้าได้ ค่ะขอให้ได้กำไรนะคะ ต้องขอบคุณคุณบุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณคุณบัตรด้วยนะคะ ที่ยังอยู่กับแอดชูก้านะ โอ้เป็น เอฟ ซี หนึ่งเดียวในช่องแอดชูก้าเลยเนี่ยจะตามคำขอทุกคลิปเลยนะคะ โอเคค่ะกลับมากลับมาหน้าแอดชูก้ากลับมาโอเค ในช่วงนี้มันชอบค้างนะทุกคนมาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันกับ Wild Bandito นะจ๊ะเริ่มต้นที่ bet สิบถึง bet ร้อยอย่างละสามสิบหมุนได้ใช่ไหมโอเค จัดไปจัดปุยลุยไป มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะ หลายคนน่าจะเขารู้จักหน้าค่าตากับเกมนี้ดีแล้วแหละ scatter เป็นน้องหน้าผีนะคะสัญลักษณ์ Y เป็นกันและกันนะคะ แล้วก็ตัวแพงสุดจะเป็นน้องผีเวนิโต้นะ ช่วงนี้ก็เข้ากับบรรยากาศอยู่นะคะ ช่วงฮาโลวีนเนาะตัวจ่ายแพงสุดก็จะเป็นกีตาร์นะคะ แก้วน้ำตามนี้นะคะ ตัวถูกก็จะเป็น เอ เค คิว เจ สิบ นะทุกคน เกมนี้ซื้อไม่ได้เข้ารอปั่นเข้า scatter อย่างเดียว ฉะนั้น วันแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะคะ เริ่มต้นที่ bet สิบคุณบุ๋มบอกอย่างละสามสิบหมุนกันก็ไปจ้ะสามสิบหมุนทุก bet นะจ๊ะ มาดูกันว่าเกมนี้จะได้กำไรไหมคาดหวังว่าจะได้กำไรเนาะขอบคุณที่คุณบุ๋มคุณบัสอวยพรมาด้วยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนด้วยนะจ๊ะจ่ายมาเถอะเกม ช่วงนี้เธอเอาของเราไปเยอะแล้วนะ เราก็เกลือแกงมานานแล้วนะคะ ขอกำไรเหนาะๆกลับไปบ้างเถอะ โอ้โห เงียบอยู่นะทุกคน ขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะคะเพื่อความว่องไว โอเค เบิ่มเบิ่มจ่ายนอกก็ได้ ขอแค่สวย ตัวคูณจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นมาเถอะจ้ะ ขอกำไรสวยๆนะเกมขอร้อง ไม่อยากกำหมัดกลับไปนะคะ เอากะสิ สิบสวย ได้อยู่ไหม ได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่านะ โอเค เอต่อโอ้โห ถ้าสิบแถวสองคือเต็มกระดาน บึ้มบึ้มบัมบัมซ้ำซ้ำเบ้เบ้ให้เราหน่อยนะเกม สิบสวยค่ะ เจแถวสองหน่อยได้ไหม เจไหมลงเลย เจแถวสามไม่มา มีใครเคยได้คูณสูงสุดสำหรับเกมนี้มั้งอยากได้คูณ infinity สักทีอยากรู้มันจะจ่ายเท่าไหร่เนาะ มาเกมขอตัว <coughs> โอ้ขออภัยค่ะเสียงแหบเสียงแห้งเริ่มต้นที่ bet สิบไปแล้วนะมันไม่เข้างั้นเริ่มต้นต่อไปที่ bet ยี่สิบขอไล่ bet ไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกทุก bet สามสิบหมุนนะ มาหน่อยไหมเกมโอเคได้แก้วถ้าแก้วจะดีมาก รู้สึกว่าจะได้สูงสุดที่คูณห้านะ ให้ยายให้ยาย เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มไหลแล้วอ้าว ไหลนี่คือทุนนะคะทุนกำลังไหลไป ตอนนี้อยู่ที่ bet ยี่สิบมาพกมาหมื่นห้าฉะนั้นวันนี้ ไม่เอาเยอะเลยเกมขอแค่ สองพัน กำไร สองพัน แล้วก็หนีมีไวสวยๆต้องได้ใช้นั้นแหละ โอเคตัวแพงคือตัวหน้าผีนะ สิบต่อโอเค นั่นแหละโอเคสวยตอนนี้อยู่ที่คูณห้าขอคูณหกโอ้โหไม่มีโอกาสได้ดูคูณหกแต่ไม่แย่จ่ายมาสี่สามสองกับ bet ยี่สิบ สี่สามสี่ไม่ใช่สี่สามสองมา โอ้โหอย่าบอกนะว่าจะไม่ได้ดู คาดหวังนะจ๊ะคาดหวังนะยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร bet สามสิบสามสิบหมุนวันแล้วก็ไปจ้ะ เอากาซี่ อยากดูคูณหกคูณเจ็ดมั่งตอนนี้สูงสุดได้อยู่ที่คูณห้าค่ะ ดูสถิติของเรา บางทีเวลาเราไม่อัดคลิปมันก็เข้าให้อยู่นะทุกคน แต่เวลาอัดคลิปเมื่อไหร่เกลือตลอดเลยเกลือแกงเหลือเกินนะคะ ปีตาสวยๆหน่อยได้ไหม ไม่มา scatter scatter โอ้โห scatter ลงสองตัว เกมนี้ scatter ต้องลงสามตัวนะถึงจะได้เข้า feature free game นะ bet สามสิบตอนนี้ยังไม่มานะจ๊ะวันนี้เราต้องเอากำไร bet ร้อย bet สองร้อยอาจจะได้ดูหรือเปล่าทุกคน มีวายสวยค่ะ โอ้ค่ะเจแถวหนึ่ง bet สามสิบยังเหลืออีกสี่หมุนตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้ดู scatter เลย scatter ลงมายั่วยวนเพียงหนึ่งถึงสองตัวเท่านั้นนะคะ bet สามสิบผ่านไป bet สี่สิบหน่อยแล้วกัน bet สี่สิบอีกสามสิบหมุนนะ ตอนนี้เราปั่นมาเกือบร้อยหมุนแล้วนะคะ โอ้โหเงียบ อู้ดอกนี้ได้โร scatter มา สิบสองหมุนกับ bet สี่สิบอ่ะชูก้าน่าจะปั่น bet ร้อยนะ เสียดาย ไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็กำไรแหละอะถ้ามันจะจ่ายเนาะ สิบหมุนตรงนี้มา โอ้โหล็อกคูณให้เราด้วยนะเกมนี้แต่ว่า จะมีโอกาสได้ดูหรือเปล่ามาต้องจ่ายสินะ เชื่อมั่นนะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่ดีของเราเอสวยๆจ้าเจแถวสองหน่อยไม่ได้หรอ ล็อกไว้ที่คูณสี่แล้ว ต้องได้ดูมากกว่าคูณหกนะ มาเกม โอเค คูณหกแล้วทุกคน แต่ยังจ่ายต่ำ <laughs> จ่ายต่ำมากขนาดไหนจุกกินพึ่งมะนาวแล้วเนี่ยยังเสียงแหบเสียงแห้งเอาละสี่มาที่คูณแปดสีสวย คูณแปดแต่จ่ายมาสี่ร้อย สี่ร้อยสองโอ้เบาเธอโอเคตอนนี้สวยงามคูณเก้าไหลไปโอเคสวยค่ะขอคูณยี่สิบเลยได้ไหม เราไม่ค่อยโลภเท่าไหร่ตอนนี้เหลือสองหมุนสุดท้าย big win มาก่อน หนึ่งสามเก้าหกโอเคมาแย่มาแย่มา ไอ้ยาหมดหมดแล้วอ่ะเสียดายนะคะดอกนี้ จ่ายมาเพียง หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ยังคาดหวังว่ามันจะได้มากกว่านี้นะ bet สี่สิบเข้าแล้วงั้นขออนุญาตนะคะปรับ bet เลย ปรับ bet ห้าสิบเลยนะคะขอสามสิบหมดนะจ๊ะ เราจะได้ดูกันเข้า scatter อีกรอบหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจแต่คาดหวังว่ามันเข้านะเคโดสามหน่อยได้ไหมไหมได้เลย ไหลนอกแอดได้สูงสุดคูณหกนะจ๊ะตะกี้นะเมื่อสักครู่นะ โอ้โหอย่างเงียบใจไม่ดีเลยทีเดียว หมื่นห้าเรายังไม่ไปไหนมาไหนนะคะยังอยู่ที่หมื่นห้าเหมือนเดิม โอเคสิบสิบแล้วต่อได้ไหมจ๊ะไม่มาจ้ะ โอ้โห scatter ลงสองตัวโอ้โหโยยวนสุดสุดสู้มาประมาณแปดนาทีได้ดู scatter เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ตอนนี้อยู่ที่ bet ห้าสิบไหลไปหน่อยได้ไหมเกม ไหลไปหน่อยโอ้ไม่มา งานเข้าเราเศร้าแล้วนะ มันปั่นประมาณเกือบร้อยหมุนนะคะที่เข้า scatter เมื่อสักครู่เนี้ย ตอนนี้ bet ห้าสิบก็แล้วจะ bet ร้อยเลยเหรอชูก้าขอ bet เก้าสิบก็แล้วกันเลขเก้าเลขสวย ขออีกสามสิบหมุนเก้าสิบ bet เก้าสิบ bet เก้าสิบเปิดเทอร์โบแล้วยังไม่ทันใจเลยตอนนี้ใจเราพุ่งตรงไปที่แบบ พุ่งตรงไปที่ scatter เข้าแล้วอ่ะใจมันแบบใจร้อน <laughs> มาหน่อยได้ไหม โอเคสวยค่ะ คูณสามโอ้โห พอชมปุ๊บเงียบเลยอะ เกมดี เกมดี นั่นแหละ ไหลต่อถึงจะสวย โอ้โห ยากมากตรงที่ซื้อไม่ได้ปั่นอย่างเดียวนะคะ อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะตอนนี้ทุนเราไหลไปแล้วค่ะ เอากำไรจากเกมอื่นมาไหลกับเกมนี้นะ bet เก้าสิบนะโอ้ย เอาไม่แน่ ไม่แน่อาจจ่ายดีก็ได้ มีวายต้องได้ใช้เชสวย ยังคง concept คูณสูงสุดที่คูณหกนะคะ ยังยังไม่ได้ไปไหนมาไหน bet เก้าสิบก็ทรงดีนะ คุณบุ๋มบอกว่าถึง bet ร้อย เอา bet ร้อยแล้วกัน bet เอา bet ร้อยขอสามสิบหมุนตรงนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มาขออนุญาต หนีเลยนะคะ ได้เคต่อโอเค ตอนนี้ bet ร้อยอ้าว bet ร้อย แล้วไหลต่อโอเคสวยๆ โอ้โหน่าจะไหลต่อให้เราอีกสักนิด เราจะทำลายสถิติตัวเองได้ไหมคะเนี่ยสิบแปดหมุนตรงนี้ โอเคเจได้แก้วน้ำแถวหนึ่งหน่อยอื้อมาวายอยู่แถวสามซะงั้น รู้สึกมันจะมาอยู่นะ เราปั่นมาสักระยะหนึ่งแล้ว scatter ล่อยั่วยวนมาก อ้าว scatter ลงสองตัวโอ้โหเสียดาย โอเคมีวายสองตัวต้องบึ้มบัมซัมเบ้โอเคเก้าร้อยสี่สิบสวย สามร้อยสิบห้าไหลต่อไป นั่นแหละขอไหลต่ออีกนิดนั่นแหละสวยๆเลย เกิดอะไรขึ้นอ้าวโอเคดอกนี้สวย สามพันสองร้อยหกสิบอ้าวกำไรสิคะผม กำไรสิ พร้อมกับ scatter เข้า bet ร้อยโอเคเริ่มเลยโอ้โหเกือบนึกว่าเกือบกำลังจะยอมแพ้ซะแล้วนะ ดอกนี้ต้องกำไรนะ ต้องกำไรนะโอเคมีเป็นวายสวยๆนั่นแหละตัวแพงด้วยโอเคไหลต่อ เปลี่ยนเป็นวายโอ้โหถ้ามีหน้าผีแถวหนึ่งคือเลิศเลย ยังยังเกมยังไม่จบยังเหลืออีกแปดหมุนโอ้โหว้าวรัวไปหนึ่งว้าวไปว้าวไป โอ้เพื่อน มาหน่อยเกมโอ้ยังเหลืออีกห้าหมุน ตอนนี้อยู่ที่คูณห้านะโอ้โหคูณคูณคูณที่เหลือจ่ายเถอะโอ้โหค่ะแถวสอง เอาล่ะสี่สองหมุนสุดท้ายจ่ายมาหน่อยเกมเคดอกสองหน่อยได้ไหมคะโอ้โหเคจ๋าไปไหน หนึ่งหมุนสุดท้ายแล้วโอ้แอจูก้าอุตส่าห์ปั่นเข้าเบสร้อย ไอ้ยา สิบสองหมุนได้มาสามพันแปดห้าสิบเท่านั้นไม่แย่ไม่แย่ถือว่าดีแล้วที่มันจ่ายให้นะคะ โอเคถือว่าไม่แย่แต่ก็โอ้โหสู้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะถือว่าน้องจ่ายให้เท่านี้ก็ดีเท่าไหร่แล้วสู้มาสิบสองนาทีนะคะโอเคไม่กำหมัดก็ดีแล้วโอเคฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะคะจะตามคำขอแล้วนะคะคุณบุ๋มนะคะขอบคุณที่ขอเกมเข้ามาด้วยขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ